ก็ได้ น่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าแม่ตั้มมิกกี้จำได้ ว่ามิกกี้อยากได้หมดเลยแม่ตั้มบอกว่าเลือกอันไหนอันหนึ่งมิกกี้บอกว่าอยากได้หมดเลย ตั้มก็เลยให้
นะครับ อยากได้อะไรครับ
อยากได้เลโก้ละสิ
เหรอครับ
จะได้ มันเท่ดีมันฟิลมิกกี้ชอบมิกกี้ชอบเลโก้
เหรอครับ อืม
ดูแล้วชอบ
เหรอครับ
ครับ
ใครให้มิกกี้อะครับ
แม่ตั้ม
เหรอครับทำไมแม่ตั้มให้มิกกี้ล่ะ
มิกกี้ ก็มิกกี้อยากได้อะครับ
ครับงั้นถ้าใครอยากได้แม่ตั้มก็ให้ทุกคนเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ฮะ อ้าวเหรอแล้วทำไมแม่ตั้มถึงให้มิกกี้ล่ะ
ก็แม่ตั้มรักมิกกี้
จริงเหรอ
จริง
มิกกี้รู้ได้ยังไง
ก็มิกกี้รักแม่ตั้ม
จริงเหรอ
จริง
รักจริงๆเหรอ
รักจริงๆ
ทำไมถึงรักแม่ตั้ม
แม่ตั้ม แม่ตั้มรักมิกกี้มิกกี้รักแม่ตั้ม
เหรอครับ
ครับ
มากไหมเนี่ย
มาก
มากด้วย
เหมือนแม่เหมือนมาม่า
เหมือนมาม้าเลย อืม คิดถึงไหมอะ
คิดถึง
ไม่เจอนานหรือยัง
ไม่เจอนานแล้ววันนี้ฮัลโหลกับแม่ตั้มได้ไหมอะในอินเทอร์เน็ตอะ
อ๋อ
ได้ไหม
ต้องเป็นเสาร์อาทิตย์เหรอ
อ๋อ ครับได้
อยากเจอแม่ตั้มเหรอ
ใช่
ทำไมถึงอยากเจอ
ก็มิกกี้อยากเจอค่ะ
เจอแล้วจะทำอะไร
อยากเล่นเกมหลุมปลาฉลามละสิค่ะ
เหรอ
อืมเล่นเกมปลาฉลามมันมันอยู่ที่บ้านแม่แม่ตามันเป็นแผ่นซีดี
เหรอครับ
ครับ
เจอแล้วจะเล่นเกมกัน
ใช่
ถ้าไม่เล่นเกมอ่ะเจอไหม
มันเล่นได้สามคนอ่ะ
ถ้าไม่เล่นเกมอยากเจอไหม
ก็อยากเจอ อยู่ดีเพราะว่าจะได้เล่นเกมด้วย
อ้าวถ้าไม่เล่นเกมไง ถ้าไม่มีเกมให้เล่นจะอยากเจอไหม
ก็อยากเจอเพราะว่าจะได้
ทำไมล่ะ
จะได้ เล่นเกมด้วย
เกมอะไรอ่ะไม่มีเกม
มีสิมันมันมันตอนแรกมันไม่ได้เป็นเป็นอยู่ในทีวีไม่ตามเอาใส่ซีดีเข้าไปเองกี้
มาหมายถึงว่าถ้าไม่มีเกมให้เล่นจะยังอยากเจอแม่ตั้มไหม
อยาก
ทำไมอ่ะ เจอแล้วจะทำอะไรอ่ะ
เจอแล้วก็จะอยู่บ้านแม่ตั้ม
หรอแล้วทำอะไรกันไม่มีเกมแล้วจะทำอะไรกัน
ก็รักมาม่าคิดเรื่องสนุกสนุก
หรอแล้วทำอะไรกับแม่ตั้ม
ก็ไม่คิดรักแม่ตั้มอ่ะ
หรอแล้วจะชวนแม่ตั้มทำอะไร
ชวนแม่ตั้มเล่นอะไรเล่นอะไรที่เราเอามาจากที่บ้านเรา
หรอเล่นอะไรก็ได้เหรอ
ใช่
อยู่ด้วยกันก็สนุกละ
ไม่ใช่
เหรอครับอืม
ครับ
บอกแม่ตั้มมาเร็วๆสิ
มิกกี้เคยบอกแล้ว
หรอบอกว่ายังไงนะ
บอกว่าแม่ตั้มมาเร็วๆเมื่อไหร่แม่ตั้มมันจะมา
หรอบอกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อันนี้ใช่ที่ญี่ปุ่นไหมเนี้ย
อ๋อ
ประเทศจีน ญี่ปุ่น
ที่มาบายบายก่อน
บ๊ายบา
มองกล้องหน่อยสิ
ย
<laughs> มองกล้องหน่อยตรงนี้นะ บายบาย
บ๊ายบาย
นั่นมันแยกเขี้ยวแล้วยิ้มแบบสนุกสนุกสิ
มามาครับ